สวัสดีครับผมเพชรนะครับวันนี้ผมพามารีวิวที่โฉนดนะครับติดลำห้วย ที่ตำบลวังหินอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ที่ดินแปลงนี้ห่างถนนลาดยางประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับทางเข้าเป็นทางคอนกรีตนะครับ มีไฟฟ้าสองเฟสเข้ามาเรียบร้อยแล้วแล้วก็แยกเข้าไปจะเป็นทางดินตามรูปนะครับ ที่บริเวณโดยรอบ นะครับจะเป็นที่นานะครับ ที่นาที่นี่ทำนาสวยมากระบบน้ำดีที่ดินโฉนดแปลงนี้เนี่ยสามสิบหกไร่นะครับจะแบ่งขายสิบห้าไร่ นะครับ ที่จะแบ่งขายเนี่ย สิบห้าไร่ด้านหลังติดลำห้วยนะครับ ผมให้ดูวิวรอบๆก่อนนะครับ ที่สวยครับวิวเขาสวยทุ่งนาสวย ที่ดินเนี่ยสามหกไร่เนี่ยก็คือเริ่มจากจุดนี้นะครับ ตรงไปชนลำห้วยแล้วก็แนวด้านนี้นะครับที่ปลูกอ้อยอยู่นี่นะครับ ยาวไปด้านโน้นนะครับ ที่จะแบ่งขายสิบห้าไร่ก็คือแบ่งขายตรงฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่หน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ทางเข้าให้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 ดูก่อนนะครับ ทางเข้าคือจากด้านนี้นะครับจากถนนคอนกรีตเข้ามา มาถึงตรงหน้าที่ดินเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เดินไฟเข้ามาแล้วนะครับที่แปลงนี้ ที่ข้างเคียงก็คือเป็นนาข้าวอันนี้นะครับ แล้วที่แปลงนี้เนี่ยผมอยู่ตรงหัวมุมพอดีเลยนะครับ แนวนี้นะครับ ไปถึงแนวกอไผ่ นะครับแล้วก็แนวนี้ก็จะเปิดเป็นทางสาธารณะเข้าไป นะครับไปถึงโน้นต้นไม้ต้นโน้นนะครับ เอ่อถ้า จะแบ่งขายเนี่ย นะครับ จะแบ่งจากหน้ากว้างด้านนี้ตรงไปทางนี้ก็ได้ นะครับหรือไปซื้อด้านในนะครับด้านในสิบห้าไร่ฝั่งโน้นก็จะติดด้านหลังก็จะติดลำห้วยนะครับ ดูวิวนะครับวิวทางนี้วิวเขาสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ชมด้านในนะครับ ที่ดินอยู่ฝั่งขวามือนะครับปลูกอ้อยอยู่นะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นนาข้าวที่ชาวบ้านนะครับ ผมมาอยู่ตำแหน่งที่ดินที่จะแบ่งขายแล้วนะครับ คือขับออกมาจาก ทางเข้าด้านโน้นนะครับขับเข้ามาอยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ แนวที่ดินนะครับตั้งแต่ต้นยาง ต้นยางต้นโน้นต้นยางต้นนี้คืออยู่ในที่ดินนะครับ อ่าก็จะแบ่งตรงมาตรงนี้นะครับตรงมาตรงนี้ จากตรงมาตรงนี้ก็ตรงไปโน่น นะครับตรงไปหาลำธารด้านหลังนะครับก็จะเป็นพื้นที่ เกือบจะสี่เหลี่ยมนะครับ แปลงนี้แบ่งขายสิบห้าไร่นะครับ ทางตรงนี้เนี่ย จะเปิดเป็นทางสาธารณะนะครับ วันที่รังวัดที่ออกมาสิบห้าไร่เนี่ยจะเปิดเป็นทางสาธารณะนะครับกว้างประมาณสี่เมตรนะครับที่แปลงนี้ดูแล้วบรรยากาศร่มรื่นนะครับวิวเขารอบ ทุ่งนาสวยนะครับลองมาดูกันครับ แล้วก็ในกรณีที่เราซื้อสิบห้าไร่เนี่ยถ้ามันน้อยมันมันน้อยไปนะครับเราก็สามารถที่จะซื้อต่อแปลงสี่สิบหกไร่ต่อ นสสี่จคุดแดงเหมือนกันนะครับด้านหลังติดลำธารเดี๋ยวผมจะพาไปดูลำธารด้านหลังนะครับ ลำธารตรงนี้ลำห้วยตรงนี้กว้างประมาณ ผมว่าสิบห้าเมตรนะครับมีน้ำไหลทั้งปี อันนี้คือลำห้วย น้ำใสเลยครับร่มรื่น ครึ้มเลย นะครับอันนี้คือลำห้วยที่ติดด้านหลังที่แปลง สิบห้าไร่กับแปลง สี่สิบหกไร่นะครับ ลองสนใจถ้าจะเอาสิบห้าไร่ก็แบ่งขาย ตรงนี้